สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ พี่น้องครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิงพ่อพันธุ์นะครับ นี่ เมื่อวานนี่ผมทักเข้าไปนะครับ นี่นี่คือเจ้าเอ่อเจ้าโก้กาฬสินธุ์นะครับ เจ้าโก้กาฬสินธุ์นะครับเมื่อนี้มาฮอดคอกมาเบิงมาสอบถามรายละเอียดต่างๆเอ่อกับเจ้าของเพิ่นนะครับจังสิฮู้จักว่าเอ่อเป็นลูกตัวใดแน่นะครับเอาก่อนอื่นทักทายเอ่อเจ้าของเพิ่นก่อน สวัสดีครับไอ้
อ๋อสวัสดีครับ
ซื้อหยังไอ้
ซื้อศรชัยครับผม
ไอ้ศรชัย มาเนี่ยไอ้ศรชัยงัวตัวนี้นี่เขาเลี้ยงมานี่หลายปีแล้วบ่
สองปีห้าเดือนครับ
เป็นงัวคอกเลยบ่
ครับครับงัวคอก
ปล่อยเลยครับไอ้ปล่อยเลยเออรูปแล้วไว้ งัวคอกแม่เราก็อยู่นี่แม่นบ่
ครับผม
ปะโถแม่กับบักใหญ่เด้พี่น้อง สองปีกับห้าเดือนบ่อายุแล้วตอนนี้
ครับผม
ทับได้ยักโตแล้ว
ครับนี่แม่มันนี่นี่ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามโอ้เพิ่งสิเริ่มตัวนี้
ครับผม ครับ
เพิ่งสิเริ่มทับ ตอนนี้เขาคิดค่าทับผสมเท่าไหร่
ผมผสมแค่เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อย
ครับผม
เราเป็นลูกตัวใด
ลูกแค่เอฟหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดกับเจ้ากาเลตเนาะ
ครับ
เค เอฟ หกแปดนี่วิไลฟาร์มเนาะ สารคามปะโถ
ครับ
พี่น้องครับ คันพี่น้องเห็น เค เอฟ หกแปด กับตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสิว่าเป็นงวดตัวเดียวกันเลยสีนี่คือกันปาน ปานแจะพิมพ์เลยนะครับพุ่น พุ่น เมื่อวานนี่ผมว่ามันสามปีนะครับเมื่อนี้ผมวัดความสูงมื่อนี้ได้ร้อย หกสิบสามพี่น้องครับ ร้อยหกสิบสามนี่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  นี่พุ่นเห็นบ่ ปาดขอขานี่งัว
หู้ครับหู้
บ่มีตำหนิแล้วก็เชื่อง นี่ เมื่อวานเนี่ยผมทายพี่น้องเมืองผมบ่กล้าจับมันตัวใหญ่เนาะบ่กล้าเข้าใกล้พูดล่ะ แต่พอมาเบิ่งเจ้าของแล้วโอ้ยสี สีนี่เขาเอิ้นสีในบักขามนี่นายเนาะ
ครับ
สีในบักขามสีเข้ม
เข้มเลยล่ะครับ
พูดล่ะ พูดล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าตรงเบิ่งหน้าอก ป๊าดย่นย่นได้กินหยังบ้างหัวอาหารหยังบ่
บ่ครับบ่มีแต่
ปะโถ
หญ้าเฮานี่ล่ะครับกับเฟือง
บ่มีจักเม็ดพี่น้องครับบ่มีจักเม็ดนี่นี่ เบิ่งเอาบัดนี้เบิ่งเอาพูดล่ะ นี่ พี่น้องนะครับผู้ใดที่มีฝูงงัวใหญ่ๆอ่ามีแม่พันธุ์หลายๆ เสียค่าผสมแต่ละเดือนแต่ละปีนี่บ่แม่นน้อยหมื่นพี่น้องครับ บัดที่นี่ตัวนี้นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่กำลังกำลังสร้าง
เดี๋ยวลูกหยัดละ
กำลังสิคึก เวลาโค้มนี่เขาได้จับใส่ไว้หรือปล่อยปล่อยต่ำเลย
บ่ครับบ่ แต่ว่าขีบซ่อง
ปล่อยนำเลยมันบ่
ครับขีบซ่องมันจะง่ายครับ
เชื่องปานหยัง
ครับ
โอ้ย
มันต้องขีบซ่อง
หัวเพิ่งสิเริ่มพี่น้องครับสองปีกับห้าเดือนนี่ มาไล่เบิ่งอายุเบิ่งปะเถอ
ยัดยัดยัด บ่เคย
เอาพี่น้องครับมื้อนี้เปิดให้ เอฟ ซี เกษตรกรเลือกไปพัฒนากัน พุ่นท่วมหัวลิบ ท่วมหัวลิบ เอาไปพัฒนากันเอาไปทับเอาไปผสมเอาไปหาเงินได้แล้วนะไอ้เนาะ
ครับ
อ่าประกันเลย ราคาผมสิขึ้นหน้าจอไว้พี่น้องติดต่อสอบถามอ่าเบอร์โทรศัพท์ผมก็จะใส่หน้าจอไว้ทักก่อนได้ก่อน ทักซ่าบ่ทัน นี่เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องครับ ผู้ใดสนใจ เฝ้าๆนะครับดึงหนาแล้วมาก็ได้ดึงหนาแล้วพี่ ปัดโถ ปล่อยว่ามันสร้างแล้วนี่เอาหยุดลูกหยุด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  ปีกานี่คือยังมันใหญ่ปานนี้ไอ้
ครับมันอย่างนั้นเขาก็สั่งครับ
ว่าก็ที่สร้างปีนี้เลยเนาะ
ครับมันเขาก็แตก
โอ้ยเอา ซาซาเฝ้าเฝ้าเร็วๆนะครับเอาขอบคุณครับไอ้ครับขอบคุณเวลาครับไอ้ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ